about the objective of this hot tea plus okay. cafe activity okay. uh, we are opening this cafe uh, to communicate the great news that our newest product t plus brown barley sugar and uh, we are uh, with new communication with Kun JJ and also our new mascot ground uh, uh, up and uh, uh, this product the unique point is oolong tea but other than that is we have brown sugar and also barley from japan at the the is of ก็สำหรับวัตถุประสงค์นะคะในการจัดงานในครั้งนี้นะคะอย่างแรกเลยค่ะก็เพื่อที่จะเป็นการสื่อสารนะคะว่าเราได้มีการเปิดตัวกับผลิตภัณฑ์รสชาติใหม่แล้วนั่นเองนะคะ ทีพลาสนะคะเป็นตัวข้าวบาเล่อูหลงนะคะกลิ่นราวชูการนั่นเองค่ะซึ่งทางนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษนะคะในเรื่องของการที่เป็นกลิ่นนะคะที่จะเป็นกลิ่นเฉพาะของตัวราวชูกานะคะแล้วก็ตัวชาค่ะที่มาจากที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอูหลงแล้วก็รวมถึงชาที่เป็นลักษณะเฉพาะนะคะก็คือมีการผสมบาเล่นเนาะที่มาจากญี่ปุ่นกลุ่มต้องมา They talk about the target, the target the customer. Uh, target. Uh, consumers that uh, we target is uh, people who like flavor tea. So recently there's a uh, increase in people who are drinking more tea, but uh, uh, who like a bit sweeter taste. So we would like to target those consumers, uh, flavor tea target ก็สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะจะเป็นคนที่ชอบนะคะดื่มในเรื่องของรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วแล้วก็รวมถึงกลุ่มคนที่ชอบดื่มชาด้วยนะคะแล้วนเขาก็จะเน้นในกลุ่มคนที่ดื่มชานะคะแล้วก็ได้รสชาติที่ค่อนข้างที่จะหอมกว่าแล้วก็เข้มข้นค่ะแล้วก็รวมถึงได้ในเรื่องของคันพิเศษเนาะตัวของตัวอินเดียนช่วยค่ะคราต้องทำกันต่างต่า Exclusive, and after uh, mid of June, will be of until June June will 7เกี่ยวกับการจั e จำหน a ายค่ะก็สับช่องทางในการจัดจำหน่ายนะคะก็่อนที่จะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะจะจำหน่ายเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟท่านั้นนะคะแต่ว่าหลังจากสิ้นเดือนมิถุนายนค่ะก็จะจำหน่ายทั่วไปเลยก็คือมีที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ ได้เป็นครอบครัวของทีมพลาสติมาเป็นปีที่2แล้วครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆในการที่จะได้พรีเซนต์อ่าโปรดักต์ใหม่นะครับผมนั่นก็คือตัวทีพลาสชาบาเล่อูหลงกลิ่นบาซูก้านี่ครับว่าผมได้ลองแล้วผมชอบม,มากแล้วอยากให้คนได้ลองมากๆาอย่างรสชาติของบาซูกาค่ะแตกต่จา,ากาตัวที่ผ่านมาในร้านคือผมว่าสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์เลยคือกลิ่นที่หอมของข้าวบาเล่ครับ ซึ่งความหวานของบราวชูการ์เนี่ยถ้าทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะแบบไม่ดีต่อสุขภาพหรือว่าจะทำให้วนรอเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่าผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นคาเรียกว่าอะไรนะเป็นผลิตภัณฑ์แบบเพื่อสุขภาพในทางเลือกด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปลองว่าหวานแล้วก็หอมไหมนาะอย่างนี้ก็คือเหมาะสำหรับแบบหน้าร้อนเลยเนาะรสชาติผมว่ามันเหมาะสำหรับหน้าร้อนมากหรือว่า คือมันมันจะมีคำพูดที่ว่าแบบเวลาที่เราเจอวันที่มันอาจจะแย่ๆมาหรือว่าทำงานเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องการอะไรที่มันนิวใจเราได้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมบอกเลยว่าตัวาชาบาเลกอุลกตัวนี้เนี่ยจะช่วยนิวใจดได้แน่นอนค่ะคุณแมยฝากให้พี่เจเชิญชวนให้มาลอง,งกินชาบะ ก็ฝากทุกคนนะครับชิมกันเยอะๆนะครับผมสำหรับตัวทีทีพัสชาบาเล่หูหลงกลิ่นบราซูก้านะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ามันทั้งหอมแล้วก็หวานมากๆแล้วก็ตัวพป๊ปี้แห่งนี้เช่นกันนะครับผมทักทูฮิล์คาเฟ่นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเยอะนะครับเป็นเวลา3วันนะครับจนถึงวันจันทร์นี้นะครับอะไรอย่างเี้นะครับคุ้ชอ่าไม่ถามผู้บริหารปากนะครับกับทีเพลงสิงค์ลิสต์ไลฟ์คัฟเวอร โอเคอ่ <Yes. S 2> okay. uh, so the T Plus อ่าอ่า Huckle Cafe is open until the 8th so uh, please come join us to get this warm healing sensation that we're trying to bring through with our product and our communication thank you very much ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะงานนี้เราจัดถึงวันที่8นั่นเองนะคะก็สามารถที่จะมาเยียวยานะคะทุกความรู้สึกด้วยความหอมหวานนะคะจากผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรากันได้ที่นี่เลยนะคะที่ Huckle นะคะ T Plus อ่าเป็น Pop-up Cafe นั่นเองค่ะ Welcome to Star Society.